ไป ทางเข้าอยู่ตรงนี้
เลี้ยวเข้าไป
ราคาของเรือนะคะเขาก็จะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าเราอยากจะถีบที่เป็นเนี่ยเรือหงส์เนี่ยนะก็30 นาที700 แล้วก็จะมีเป็นแบบเรือที่เป็นเรือธรรมดา30
ครับ
นาที600แล้วก็เรือพาย
700 เยนเหมือนกัน
700 เยนเราขอเลือกอันนี้
โอเคครับหงหงหง
ไป เรือหงส์ของเรา
Thank you เรือหงจ้า ป่ะเย้
โอ้
โอ้
มีปิดหลังคาด้วย bye bye
เจ๊ ปั่นสิ
ไปสิ
อ่า
อันนี้นะคะมันก็เป็นกิจกรรมที่ครอบครัวเนี่ยเขาชอบมาทำกันมากเลยก็คือถีบเรือดูบรรยากาศโดยรอบอย่างนี้แหละวันเสาร์อาทิตย์นี่เหมาะมาก
อ่า
เราสองคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ลงเรือเดียวกันอ้าวไป
อ่า บรรยากาศอย่างนี้นะอากาศอย่างนี้น่าพาแฟนมามาก
โอ้โหใช่เลยแต่แกแน่ใจเหรอว่าจะพาแฟนมา
พูดอย่างนี้ก็ครอบครัวก็ได้ครอบครัวก็ได้
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนพาครอบครัวมาแล้วมาปั่นเรือหงส์อย่างเงี้ยด้วยกันเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีเหมือนเป็นเรื่องเล่าอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราพาแฟนมาแล้วมาปั่นที่นี่เนี่ยอาจจะเลิกกัน
อ่า อืม เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าบริเวณแถวนี้นะเขามีเป็นเหมือนกับเป็นศาลเจ้าศาลเจ้าหนึ่งที่มีเทพเจ้าที่ชื่อว่าเบนไซเตนเนี่ย
อืม อ่า
ท่านไม่ค่อยชอบเห็นคนรักกันเท่าไหร่
อ๋อ
เวลาคนมาปั่นแล้วก็มาถีบเรืออย่างเงี้ยใช่ไหมพอรักกันรักกันท่านก็แบบรู้สึกชี้ จับเลิกกันเลย
เอ้า
<laughs>
อะไรอ่ะ
เขาก็เลยมีเหมือนแบบเป็นการแก้ก็คือโดยการที่เราจะต้องไปที่ตึกที่เมื่อเช้าที่เราไปกันนะตึกจีโซใช่แล้วแล้วก็
ชิโซะอะไรครับ
พาแฟนแล้วก็ไปไหว้
อ๋อ
นะงี้ก็มาปั่นเรือได้ตามสบายแต่ถ้าอยากเลิกก็
รีบมาเลย
ปั่นอย่างเดียวเลยปั่นอย่างเดียวไม่ต้องไปนะตึกนั้นโอเคเดี๋ยวเราสองคนขอปั่นเล่นรอบๆนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะ
ปั่นมาปั่นเลย จ้า
เลี้ยวขวา
เลี้ยวโลดเล
หักสุดกำลัง
ย เรือเป็ดเร็วเรือเป็ดเร็ว
โอเค
โอเค
อาริกาโตโกไซมัส และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะที่มีในบริเวณสวนอินโนกาชิระนั่นเอง
อืม ถูกต้องแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหลังจากเจ้พูดอะอยากไปศาลเจ้า
ไม่ไกลไม่ไกลออกมาจากเรือเนี่ยนะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายมาตรงเนี้ยนิดเดียวก็ถึงละ ข้ามสะพานมาเลย
ลงสะพานแล้วเลี้ยวขวาเนาะ
ใช่แล้วลงสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะศาลเจ้าก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แหละ ตรงนี้ไง
สวยมาก
จริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเดินไปที่ศาลเจ้าก็เดินตรงไปได้เลยแต่ว่าอุ้มเห็นว่าสะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่สามารถที่จะถ่ายรูปกับตัวศาลเจ้าเนี่ยได้สวยงามก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ยมาแวะดูก่อนตรงนี้
ครับ อืม อ่าฮะซึ่งมันสวยจริง ขอบอกเลย
ใครชอบถ่ายรูปก็แวะตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปได้ เมื่อกี้นะเราเดินเข้าสวนมาเราก็ไปดูโชว์เสร็จแล้วเดินดูของเล่นที่ตลาดนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็มาถีบเรือ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เดินมาไม่ไกลก็จะเป็นศาลเจ้า
ศาลเจ้าละ
ศาลเจ้าเนี่ยชื่อว่าเบนไซเตนชายนั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวเรามาถึงที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเขาไปไหว้นิดนึงเนาะ
สักการะหน่อยเนาะ
บริเวณด้านในของศาลเจ้าเนี่ยนะคะก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นพอสมควรเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะมาแล้วก็มาสักการะเนี่ยก็สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปหรือว่ามานั่งพักผ่อนได้ เดินมาตรงหลังศาลเจ้านะตรงนี้นะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นกิมมิคเล็กๆของศาลเจ้านี้
อืม
ตรงนี้เป็นที่ล้างเหรียญถ้าเกิดว่าเราเอาเหรียญมาเนี่ยแล้วก็มาล้างแล้วก็ขอพรที่เนี่ยจะทำให้เหรียญน่ะ
ฮะ
เหมือนแบบกลับมามีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งกลับมา
เฮ้ยน่าสนใจ ต้องใส่เยอะป่ะเจ
ก็ใส่แล้วแต่เลยที่ต้องการเลยนี่ฉันใส่หมดกระเป๋า
อ่ะใส่หมดเลย
วิธีการนะคะเพื่อนๆเราเอาเหรียญที่เรามีใส่ลงไปในตะกร้า
เรียบร้อย
เสร็จแล้วตักน้ำ
น้ำ
แล้วก็อธิษฐานตอนอธิษฐานเนี่ยก็ลาดไปเลยเดี๋ยวอธิษฐานให้ดู
เออ โอเค
ขอให้เหรียญ10นี้กลับมาเป็นเหรียญ100เหรียญ100กลับมาเป็นเหรียญ500เยอะๆๆๆเต็มกระเป๋า
เย่
โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็เอาเหรียญนี้กลับบ้านได้เหมือนเดิม
ได้เลย
ต่อไปเหรียญแค่นี้จะกองเท่านี้เลย
พอกพู นเพราะฉะนั้นล้างแบงค์ดีกว่า
เฮ้ย
<laughs>
จากตรงศาลเจ้าเป็นไซเตนเนี่ยนะคะเรายังไม่หมดที่เที่ยวแค่นี้จากตรงนี้เราเลี้ยวขวาเดินออกไปเลยแล้วก็ไปตามป้ายทางที่เขาเขียนว่าเอโนกาชิระปาร์คซูอยู่เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงนั้นกัน
ครับ ครับผม ป่ะ
ไป เลี้ยวขวามาเดินตรงไปเรื่อยๆ เดินออกจากอิโนกาชิระมานะคะเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามเลยเดินมาใกล้ๆมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอิโนกาชิระปาร์คซูซึ่งฝั่งเนี้ยก็จะเป็นฝั่งที่มีพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสวนสัตว์แบบขนาดใหญ่หน่อย
ครับ ครับ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูกันเลยว่าในนี้มีสัตว์อะไรบ้าง
ได้เลย
ไป โห
เพนกวินเพนกวิน
ใช่ตรงนี้มีแพะภูเขาตรงนี้มีนกเพนกวินคือ สัตว์ที่เขามีอยู่ตรงนี้คือพี่ว่ามันเหมือนเป็นแบบ city animal นะ
สัตว์เมือง
ใช่มันไม่ใช่สัตว์ป่าที่แบบโอ้โหดูดุร้ายต้องอยู่ในป่าอะไรเงี้ยนี่คือเป็นสัตว์ที่แบบว่าเด็กๆสามารถมาเกาะดูได
เล่นได้้
ไหนไปดูแพะภูเขาหน่อย
เหมือนกำลังดูการ์ตูนมีสัตว์หลากหลายชนิดอยู่รวมกันนะครับ เดี๋ยวขอไปดูตรงตู้กระจกนั้นบ้างดีกว่า
เออไปดิ อ๋อ ตัวกินนี่พิก
ที่นี่พริก
ใช่แล้วมันเป็นสัตว์ที่เป็นแบบเหมือน พันธุ์มันผสมกันระหว่างหนูกับกระต่ายถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโมโรโมโตะ
กระต่าย โมรุโมโตะ
ใช่ ที่นี่เนี่ยเขามีให้เราสามารถที่จะจับได้ด้วยนะ เขามีเป็นเวลา
อ๋อเหรอ
แล้วก็ใช่เราถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นกับเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปรอคิวแล้วก็ไปเล่นกับเขาได้แกอยากจับไหม
ไปเล่นได้ ป่ะ อยากลองอยากลองอยากลองน่าจะน่ารัก
ไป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 
มาแล้วมาแล้ว มันใจดีใช่ป่ะ
ให้วาดเลยให้วาดเลย
Only one just one ใช่
เอ้
อู้หูหูหู
ย อ๋อ เฮ้ยมันนิ่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆ
ความรู้สึกเหมือนตอนจับคาปิบาร่าเลยอะ
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าแบบเหมือนแบบเขาจะดิ้นดิ้นดิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ้ยนอนนิ่งเฉยเลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยปกติอุ้มไม่ค่อยชอบเล่นกับหนูนะเพราะว่าเหมือนแบบอุ้มไม่ชอบเท้ามันแต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวอุ้มขอลองจับนิดนึงแล้วกัน
เฮ้ยมันนิ่ง
เอ้ยเอออันนี้คือมันไม่เหมือนหนูที่ฉันเคยรู้จักเลยอะ นี่คือนิ่มมากแล้วก็ขนแบบนิ่มเลยแล้วอยู่นิ่งมากเลยอะ
ที่ไปรู้จักหนูที่ไหนมา ฮะ
คือหนูเพื่อนฉันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบดิ้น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 ไงเออเดี๋ยวพี่ว่าเราเอาคุณกินนี่พิกเนี่ยคืนเขาก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันก่อน
โอเคโอเค โอเคโอเค
กลับบ้านนะ
Hi thank you.
thank you.